ชม Honor 40i นะครับ นี่มาดูนะฮะเพิ่งแกะเครื่องสดๆร้อนๆเลยนะครับ ตัวใหม่ของทางแบรนด์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ เรื่อง OS นะครับ ตอนนี้มาพร้อมกับระบบ XOS นั่นเองนะครับ
ภายนี่
Honor Hot 40i นะครับ รันบน Android 13 เลยนะครับ
เข้านี้เหรอพี่
กล้องหลังให้มาถึง 50 ล้านพิกเซลเลยนะฮะ แรม 8 ความจุที่ 128 กิกเลย
แล้วส่งให้ตอนนี้เลยไม่ได้เหรอ
แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับ USB Type C เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตัวนี้วัสดุเป็นโลหะนะครับ งานขัดเงานะครับโพลีคาร์บอเนตนะฮะ ตัวนี้ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์จุกๆเลยนะฮะ User Interface นะฮะ
ตัวโค้ดติดแบบ
หน้าตา UI ก็จะประมาณนี้นะครับของ
เสื้อตัวนี้ไปแล้ว
Infinix นะฮะ
น่าจะไม่เปลี่ยนนะ
ราคาไม่แรงอย่างแน่นอนนะครับ ตัวนี้เนาะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามัน ตัวนี้เสื้อคู่กันไม่ได้
นี่นะครับ หน้าจอ 90 เฮิร์ตซ์นะครับ ชาร์จไว 18 วัตต์ CPU เป็น Octa Core นะครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับ 128 กิกนะครับ8บวก8นะครับ เป็น 16 เลยนะครับ สนใจลองมาดูได้นะครับที่ IT City หลักสี่นะครับ Infinix นะฮะ มีทุกรุ่นทุกแบรนด์เลยนะฮะ อีกตัวหนึ่งเป็นตัว GT นะฮะ เดี๋ยวดูคลิป ถัดไปเลยแล้วกันนะครับ ผมก็สนใจแวะมาที่ IT City หลักสี่ได้เลยครับ สวัสดีครับ